ชาดกชาติที่150สังขชาดกเศรษฐีนักบุญประสบเคราะห์ ประพันธ์กรโดยอาจารย์ดวงจันน้อยวังสาลุน กาญจนาน้อยปากไฟผู้ลำผู้ล่องพี่น้องฟัง ทำนิทานเรื่องนี้สอนให้รู้ว่าคนทำดีย่อมได้ดีเสมอ พุทธสุภาษิตประจำเรื่องนี้สอนไว้ว่าทำดีได้ดีทำชั่วได้ชั่ว จากนี้เชิญรับชมรับฟังได้แล้วครับ
โอ้ย โอ้ยละนอ ละทานเอ่ยท่านไผผู้ทำท่านใด ปัจจัยทำนั้นมีค่าวาสนาสิมากล้น คนเฮา ให้เจือ เด้อแฟนเฮา โอ้ยน้อง โอ้ย ลันนาม ละมาฟังก่อนพี่น้องเรื่องสังฆาชาดกสีคือพระมหาชนกบัดเมื่อลงในน้ำ เมืองพระลันนสีกวางยังมีพามดอกน้ำของ โอ้ยนอ ว่าสังขาเด้อพี่น้องเป็นน้ำเจ้าขันทานพามสร้างลงท่านอยู่กามมีหกแห่งนครศรี แต่ของท่านนั่นท่านดีหลุดบ่มีสิมาเพิ่มเลยเราลงสะเพาเริ่มไปหาเงินจากเมือง ต่าง เด นอระวางลงทาน้ำดินทรายห่อนสำทานไฟ มีพิสูจน์หนึ่งใดคือปัจเจกพระโคดมจากแมนฝนหรือลมได้พัดมาทั้งพี่ พาสังขาดอกคน นี้ได้ยอดทานลองเท่า อย่างโอ้ยนอ กับห่มกลางแดดฮอนอยู่แคมน้ำทานาที พ่อเรือเคลื่อนจากที่ได้7 โยชน์กับ7 วันเรือมาโดนมรสุม วางทะเลเป็นคืนสะเพตาพื้เรือลมจนคนตายไปทาง หมู่ โอ้ยนอสังขาลอยอยู่น้ำได้7 มือตั้งแต่ลอย ยังมีนางนาดน้อยพาน้ำเมฆคลาสวยมาแต่ถึงเวขาดอกเดมือมาช่วยกับทั้งเรือสะเพาด้วยมีเงินทองของใส่ ใจ เดนอพระอินทร์ผายโพดให้สังขาได้ไปแต่งทานอานิสงส์นั้นบนทานได้ทานห่มถวายพระ กับอีแต่เดินทางบอกว่าเป็นรองเท้า บุญพระลาโนของเจ้า เทวดาจังได้ ซอย โอ้ยเฮเดนองตอนไปลอยอยู่น้ำขั้นไหลมือกะบ่ตายทำนิทานเรื่องนี้เป็นคำบอกคำสอน คนทำดีกะความดีซอยเสมอบ่มีมวยสุภาษิตเพิ่นเขียนไว้เป็นบาลีโตบาหักใหญ่ กันละยานิกาลีกันละยานังปาปะกาลีจะปาปะกังไผทำดีก็ไว้ คือผลใดกับแม่นดีไผทำสัวอยู่ที่คือผลสัวกับมาหา โตข้าท้าเขียนแซมเพิ่นใส่แก้มลงทายก่อนสิเดินทางใหญ่ขั้นไปใส่กะแล้วแต่โอ้ยนอบอกพ่อแม่พี่อยู่บ้านรักษาทานเจ้าอยู่เฮือนบอกพี่น้องเพื่อนเพื่อนกับทางบอกวงศา มีผามาไขย่อนบกะพองทำทานไว้กันทางไผกันทางหอนคนหวันซ้อนนั่นสน ของ เด นอเป็นค่าฐานิยมพวกพ่อขายทางแม่ค้า ให้ท่านเหลวจังค่อยไป ผลของเจ้าเฮ็ดไว้ตกน้ำบ่ดอกมีเสีย ตกลงไฟ บ่มีหมดหอดว่าไฟบ่มาไกล ตกใส่ไฟบ่มีใหม่ คุณความดีขอเสียแจ้ง เด นอเห็นไว้ไว้เห็นแจ้งแจ้ง พระคุณทาน ให้เจอจำหมอลำลอง ให้ท่านฟังเด้อคุณยาย โอ้ยน้อ โอ้ยนั่นนา
พุทธสุภาษิตประจำเรื่องนี้สอนไว้ว่าทำดีได้ดีทำชั่วได้ชั่ว